สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ studioสาระน่ารู้ ทุกคนเคยดูหนังผีสยองขวัญหลายๆเรื่องกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะมาย้อนรอยหนังเรื่อง FRANKENSTEIN 200 ปี กับตำนานเรื่องผีสยองขวัญสุดคลาสสิก FRANKENSTEIN เป็นนวนิยายสยองขวัญยอดนิยมเรื่องหนึ่ง เขียนโดยแมรี่เชลลีย์จัดพิมพ์ครั้งแรกณกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 1 มกราคม คศ 1818 แต่เริ่มอ่านนิยายกันมากในฉบับปรับปรุงครั้งที่ 3 ในปี คศ 1831 โดยในเรื่องมีส่วนผสมของนิยายสยองขวัญและความรัก FRANKENSTEIN เป็นเรื่องราวของนักศึกษาแพทยศาสตร์ชาวสวิสคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิกเตอร์ FRANKENSTEIN ที่ทำการประดิษฐ์สิ่งมีชีวิตขึ้นมาจาก การนำซากศพของมนุษย์ต่างๆ มาประกอบเข้าด้วยกัน ด้วยวิทยาศาสตร์การทางแพทย์และวิทยาศาสตร์ทำให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมา และไม่สามารถควบคุมมันได้ เรื่องนี้กลายเป็นนวนิยายยอดนิยม มีการอ้างอิงและดัดแปลงจากการแสดงต่างๆ มากมาย จากทั้งภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ หรือภาพยนตร์จากการ์ตูน แมรี่เชลลีย์ได้ความคิดการเขียนนวนิยายเรื่องนี้ขณะที่เธออายุ 18 ปี เมื่อปีคศ 1818 เธอได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนยันคฤหาสน์หลังใหญ่ที่สวิตเซอร์แลนด์ของลอนดอนไบรอนพร้อมกับสามี แต่ทว่าสภาพอากาศที่นั่นเกิดฝนตกหนัก ทั้งสามจึงติดอยู่ภายในไม่สามารถออกไปไหนได้ โดยบรรยากาศที่น่ากลัวและน่าอึดอัด ทั้งสามจึงคิดการละเล่นขึ้นมาโดยการแต่งเรื่องสยองขวัญแข่งกันเอง เพื่อหาผู้ชนะ ซึ่งแต่ได้น่ากลัวที่สุดปรากฏว่าเป็นเชลลี่ที่แต่งได้น่ากลัวที่สุด และเป็นที่มาของ FRANKENSTEIN ในที่สุด โดยใช้พื้นฐานจากเรื่องแนวเดียวกัน ทั้งจากเรื่องยุคกลางเช่น โกเลมและเรื่องอื่นๆเป็นต้น สำหรับตำนาน FRANKENSTEIN ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ